นี่นะครับผมวันนี้ก็วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็มาส่งปั๊มลูกค้าของท่านผอนะครับ อาจารย์อุดหนุนไปหกชุดแล้วหาหกชุดละ วันนี้ก็ไดโบนะครับ ไดโบชุดหนึ่งแผงราคาพอถึงหมื่นนะครับในการเกษตรนะเอา กำลังมีโปรเนาะ กำลังมีโปรจัดโปรให้ชุดหนึ่งแผง ใส่สองแผงก็ได้นะครับผม ชุดโปรเป็นปั๊มมอเตอร์ brushless ไม่มีแปลงถ่านนะครับ แรงทนอึดแน่นอนครับการเกษตรอันนี้เป็นท่อสองนิ้วนะ อาจารย์มาเทศโคกหนองหน้าเพิ่นเอาเพิ่มอีกแล้วมันมีชุดหนึ่งอยู่พูน หลายชุดเลยเนี่ยนะครับ จัดโปรให้เพิ่นนี่หลายชุดละ แล้วก็มีชุดใหม่อีกแล้วก็ชุดไฟเพิ่นติดในบ้านอีก ปล่อยทิ้งเลยนะครับ
รับประกันรับประกัน
รับประกันคุณภาพอาจารย์จักชุดล่ะ
หาแล้ว
หาหกชุดบ้างหัน
ตัดเป็นแสนแล้ว
<laughs> จัดเป็นแสน นี่ครับไหลไปเรื่อยๆนะครับเป็นไดโว่นะครับท่อนี้ท่อสองนิ้วนะ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละ ครับ
เป็นแสนแล้วเป็นแสนแล้ว
น้ำสิบกว่าคิวนะครับ
บ่ได้งอไฟฟ้าแล้ว
อุดหนุนมาเป็นหลายปีแล้วอาจารย์ตั้งแต่พอตั้งปั๊มน้ำใหม่เสมออาจารย์ตั้งปีตอนนั้น
ซัมเมอร์สามปี
สามปีแล้วเนาะแฮนดูโรเนาะ
จ้ะ
ตอนนั้นก็ยังยังบ่เสียเนาะ
ย่างย่าง
แต่ว่าเพิ่นเอาแผงออกไปใส่อย่างอื่นแล้ว
อันนี้ดีบ่แมนอัน จำบ่ได้แล้ว
อันนี้ก็แมนชุดหนึ่งวันนี้ไดโว
แมน อันนี้หนึ่งอยู่โรงเรียนอีกชุดหนึ่ง
หกชุด หกชุด นี่ครับเป็นแผง เป็นสั้นเทคนะครับสั้นสั้นเทคมาตรฐานระดับโลกสามร้อยสามสิบวัตต์ เดี๋ยวไปเบิ้ง โคกนอนหน้าเพิ่นมาหันบ่ได้อัดวิดีโอ ยางไก่โพด เมื่อยอาจารย์คุดอีกจักไรครับอยู่หันโคกนอนหน้า
สองไร่
สองไร่
เออสิโจมน้ำไปใส่
คุดแบบรอบเลยเนาะ
รอบเลย
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าหัน
เดี๋ยวสิโจมมาน้ำ
เดี๋ยวจะเอาโดรนบินให้เบิ่งนะครับว่าโดรนบินบินยาวมาเลยนะครับ ปั๊มไดโวนี่สูบได้เป็นกิโลนะครับเป็นกิโลนะที่มันมีคลิปหนึ่งที่ผมบินข้ามป่ายางให้ดูนะ ที่เขาปลูกปาล์มอ่ะ บินข้ามป่ายางให้เบิ่งตัวนี้ได้เป็นโลเลยนะครับนะสูบได้เป็นโลเลย แต่ว่ามันไกลน้ำมันก็สีลดความแห้งไปนิดนึงนะครับ ก็สิลดไปประมาณสิบห้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แต่ว่าได้น้ำตลอดนะ นี่เพิ่นก็เอามา อาจารย์ปล่อยปลายังนี่
ย่างปล่อยแต่แหนแดงก่อนเดี๋ยวไปเอาปลามาปล่อยเหรอแหนแดงเต็มร่องแล้ว
ครับแต่กับแฟนเพิ่งนะครับเป็นตำรวจใกล้เกษียณด้วยกันแล้วนี่
ย่างย่าง
ผลเอาน้ำมาอีกแล้วโอ้ขอบพระคุณเมื่อหันกับน้ำโคกพุละขวดนี่ได้น้ำส้มอีกแล้ว
มามา
ว่างยาป่ะนี่
บ่บ่
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปชุดหนึ่ง อ๋อ ครับผม นี่เพิ่นก็ต่ออันนี้เพิ่นต้อง อันนี้ยิ่งตรงสปริงเกอร์ <coughs> ตอนนั้นเป็น น่าจะใส่ซัมเมอร์มั้งตอนนั้น ตอนนี้มันก็มีท่อหนึ่งออกมาอยู่ มันทอมันยาวโพดนะครับทอมันหลาย แต่คนแบ่งเป็นโซนใดเนี่ย นะครับ ใส่ปั๊ม ไดโวนะครับเป็นไดโวคือคือกันกับตัวเมื่อกี้แหละครับนะแต่ก็มีปั๊มชัก ปั๊มชักของโรงเรียนชุดหนึ่งแล้วก็ที่เห็นอยู่หันแผงนี่ชุดหนึ่งเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งไอชุดท่อสองนิ้วนะครับนะ อ่ากำลังโปรนะครับราคาพอถึงหมื่นนะ สนใจโทรมาสอบถามเลยเลยกันตภณโซลาร์เซลล์นะครับ รับติดตั้งนะครับ ส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับรับประกันคุณภาพแน่นอน อ่าไดโวนี่รับประกันให้หนึ่งปีนะครับนะ แล้วก็มีชุดไฟที่ลงให้เบิ้งหลายๆคลิปนะครับ เลือก อ่าใส่ตามการใส่งานเอาว่า ท่านจะต้องการใส่แบบใดนะครับ ชุดไฟนอนไหลนอนหน้าบ้านสวน บนเขา ตัวติดไม้เป็นชุดที่หก นะครับเป็นชุดที่หก เนี่ยเพิ่นมีหลายหลายคลองเลย แล้วก็เลี้ยงแพะพร้อมนะครับแพะ นี่ฟาร์มแพะเพิ่น นี่ดูไอ้ท่อสี่นิ้วนะครับ ท่อสี่นิ้ว เนี่ยเป็นเสมอแต่ว่าเพิ่นเอาแผงไปใส่งานก่อน ง่ายไปง่ายมาอีกนะครับเนี่ย เสมอแฮนดูโรนะเอาแผงไปแผงสองแผ่นนะครับตอนนั้น เป็นแฮนดูโร แฮนดูโรกองสี อ่าเท่ารุ่นเก่าแหละ ครับเบื้องชุดสี่แผงนะ ไอชุดท่อสี่นิ้ว ท่อสี่นิ้วโมเมนต์สี่แผงครับใส่สองแผง แยกออกจากชุดเก่า ครับ นี่ครับผม อันนี้ต่อขึ้นมารถเป็นสามนิ้ว มันลงในแนวดิ่งนะแนวดิ่งมัน มันจะบ่เต็มทอแต่ว่ามันสั้นเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ทำน้ำสูงสุดกับ สองหมื่น แปดพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมความเร็วน้ำพอสามนิ้วนะครับตัวนี้สามนิ้วนะนี่ขนาดนิ้วเบิ่ง แต่ว่าปั๊มมันเป็นสี่นิ้วครับนี่รถมา นี่ครับเบิ่งครับความเร็วน้ำนะ ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันครับ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟพร้อม นี่ครับเบิ่งปริมาณน้ำนะ ใช้สองแผงครับจัดโปรนะครับอ่าบ่ถึงหมื่น รีบมาจับจองกันเอานี่ ตัวเก่ามันจะเป็นสี่นิ้วนี่ นี่ครับ ตัวเดิมท่อเดิมเนี่ยเป็นสี่นิ้วเบิ่งครับเองปึงเลย มันดันลงไปเร็วเนาะ ในแนวดิ่งนะครับ ตัวนี้จะใช้ไดโวนะครับแผงตัวนี้ จะใส่ไดโวแผ่นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นไดโวชุด อ่าทอสี่นิ้วนะครับนี่ชุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นไดโวไอตัวที่เหมือนไอแผงเดียวที่อัดคลิปไปเบิ่งที่ผ่านมาคือใส่แผงเดียว มันมีอยู่สองตัวนะครับ นี่สามตัวก็ตัวนี้ เป็นท่อสี่นิ้วนะครับท่อสี่นิ้วขึ้นมา ยุสานี่จะสูบสองตัวนะครับ เป็นท่อสี่นิ้วเนาะ ครับ ท่อสี่นิ้ว ครับผม เงียบเสียงปั๊มทำงาน เป็นปั๊มจุ่มนะครับไดโวไม่มีแปลงถ่านนะครับผม บัตเลทสามเฟสแรงต่ำนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนั้นเป็นสองนิ้วนะครับ สองนิ้วตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่บ้านเพิ่นอีกนะครับ อยู่บ้านเพิ่นก็จะมีอีกตัวหนึ่งแต่จะเป็นชุดไฟชุดหนึ่งนะครับเบิ่งโทรทัศน์พัดลม เบิ่งโทรทัศน์เปิดพัดลม หุงข้าวเครื่องซักผ้าพวกนี้แต่ว่า อ่าคน คนเฝ้าฟาร์มเพิ่นจะอยู่เนาะ นี่ครับ ต่อไปนี้อันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นท่อผ่าเนาะ ท่อผ่าเพราะว่ามันผ่านทางป้องกันรถเหยียบ ว่ารถเหยียบรถหยังหรือว่าคนเหยียบมันก็สิบ่เป็นหยังเนาะมันก็สิพับมันก็สิดันไว้ครับ สิบ่ท่อบ่แตก มันจะไม่แตกพวกนี้ สนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับผม ส่งทั่วประเทศนะครับติดรับติดตั้งพร้อมทั่วประเทศมึง สูบข้าวเดียวนะครับ น้ำน่อง สูบได้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ กำลังติดตั้งแล้วเนาะ นี่ครับน้ำ โอ้เร็วครับเดี๋ยวน้ำ ปล่อยเบิดมือครับไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันนะไม่ต้องใส่ เครื่องสูบ ที่กินน้ำมันไม่ต้องใส่ไฟฟ้านะครับผม แห้งนะครับนะ อันนี้มันแนวดิ่ง แนวดิ่งมันก็เลยมาเร็วแน่ครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด แอดไลน์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก ครับกันตภณโซลาร์เซลล์ครับผม นี่นะครับต่อคลิปต่อคลิปมันเดินไกลเลยมาต่อคลิปนะครับที่อัดต่อเนื่องเมื่อกี้แหละ ก็ที่ว่าแกติดชุดไฟไปแล้วนะครับให้คนดูแลฟาร์มเนาะ นี่ครับนี่ ใช้ดีไหม
ดีครับดี
ใช้ อ่าเบิ้งโทรทัศน์เบิ้งมือเลยเนาะ
ทั้งวัน
ดูทัศน์ดูโทรทัศน์ชาร์จโทรศัพท์ทั้งวันไหม
ทั้งวันครับทั้งวันดี
ทั้งวันเนาะ <laughs> แจ่มเลยนะครับนี่หลอดไฟติดติดให้นะครับ จะว่าจักเดือนจักปีแล้วผมก็ไม่รู้นี่นะติดติดให้ หลอดไหนบ้างไม่รู้นี่นี่ครับ นี่นะ นี่จากหลอดสามหลอดเลยเพราะสวิตช์สามตัวน่าจะสามหลอด นะครับนี่ อีกหลอดนึงอยู่ไหน ไม่มีบ่ หนึ่งหลอดสองหลอด ไม่รู้เขาเดินไปทางไหนบ้างเนาะนี่ครับเบิ้งนี่ที่จนเก้าคือคุณอะไร
เออโอเคโอเคกินไปเลยเกลือแร่เนี่ยดีที่สุดแล้วสำหรับคนท้องเสียนะครับ
ไอ้เป็นโบสชาร์จรักษาแบตเตอรี่เนาะ นี่ครับ
แล้ว
อินเวอร์เตอร์โม่เขาบ่ได้ซึกส้มไปเลยดอกนี่
ก็กลับมาดู
นะครับนี่ แจ้งเบิดแล้วเนาะ ใช้ได้ดูทีวี เปิดพัดลมนะครับ กันหุงข้าวอันนี้คือบนเน้นในหุงข้าวแต่เพราะว่า บางทีมันใส่งานหลายเบิ่งโทรทัศน์เพราะหุงข้าวกินกำลังไฟหลายนะครับแบตมันสิจ่ายบ่ทันเนาะ เขาก็บ่ได้หุงข้าวหรอก แล้วก็ใช้แค่ส่วนมากใช้อะไร
อ๋อแกกินเกลือแร่
ชาร์จโทรศัพท์เนาะชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ดูทีวีแค่นั้นแหละ นี่ครับผมไอ้ที่มาลงคลิปที่ว่า ไอ้บูทป้องกันแบตน้องไปตายเนี่ยตัวนี้ครับต่อคลิปเนาะ นี่ครับเป็นแผงอันนี้อยู่นี่ของเพิ่นอ่ามาติดชุดปั๊มน้ำมาแล้วนี่ เพิ่นย้ายแผงออกไปอีกแล้วแต่ปกติมันมีปั๊มน้ำนี่เพิ่นก็ย้ายออกไป ครับนี่ติดดาวเทียมให้ด้วยตอนนั้น นี่ครับผม ก็บางทีมันกว้างไกลบางทีเดินจะเดินอัดวิดีโออะไรมันไกลเนาะ อยู่นู่น ครับ แผงอยู่นู่นแหละนู่นนู่นครับแผงเนาะ นี่เนาะ เนี่ยประมาณนี้นี่แหละแผงนี่เนาะ นี่ครับ ที่ชุดปั๊มนะที่มาติดใหม่เป็นเป็นไดโวสี่นิ้วเนาะ ครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ให้เอาสร้างเอาเอาเบอร์นะ กันตภณโซล่าเซลล์นะครับส่งทั่วประเทศเอาโปรปั๊มน้ำนะครับบ่ถึงอ่าหมื่นบาทรับประกันให้พร้อมหนึ่งปีโทรมาสอบถามเลยเลยตามเบอร์นี่ ศูนย์เก้าหกสี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ดนะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับได้ทั่วโลก ศูนย์หกสี่สองเจ็ดหนึ่งสามแปดเจ็ดหกนะครับคนติดติดตามโปรหรือว่าโอนจองชุดไฟนะครับผมจะแยกเป็นชุดเดี๋ยวสิงงกันอันนี้เป็นโปรปั๊มน้ำแล้วตามนี้ก่อน นะครับเป็นชุดไฟ อ่าที่จับฉลากได้นะครับท่านก็ แจ้งมานะครับเสียให้ส่งหรือให้ไปติดตั้งก็ว่ากันนะครับที่มีจับฉลากได้ปั๊มน้ำพร้อมได้ชุดไฟพร้อมนะครับนะ โทรมาสอบถามเลยนะตามเบอร์ครับ กันตภณโซลาร์เซลล์วันนี้ก็วันที่สอง สิบสองสิบสอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอา ชุดไฟฟ้านะครับมาจากแดดไม่ต้องเปลืองค่าไฟลงทุนครั้งเดียวตัวนี้ก็โทรมาสอบถามนะครับ อ่า จัดส่งให้รับประกันคุณภาพนะครับรับประกันหนึ่งปีเหมือนกันนะครับใช้ได้ได้ครบชุดพร้อมใช้งานเลย นะครับได้จัดให้ หมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆนะครับพร้อมแผงพร้อมแบตพร้อมอะไร อันนี้เป็นอ่าอินเวอร์เตอร์โม่ธรรมดา ใส่พิษขั้วตัดนะครับนี่
เลอะเต็มหัวเลย
นะครับ
กลับมาเนี่ย
ป้องกันช็อตนะครับถ้ามีการขั้วช็อตขั้วยังมันตัดเลยเบรกเกอร์ ตัดทริปทันทีนะครับโทรมาสอบถามได้
แม่ว่าไม่ให้ตัดหัว
ไฟฟ้ามาจากแดดคุ้มค่านะครับใส่ยืนยาวแน่นอน และได้บูทรักษาแบตเตอรี่ด้วยป้องกันแบตน็อกแบตตายแบตเสียครับขอบคุณครับผม